ตอนคิดนานซีนหนึ่งครับผม
ไพ่อย่างดีอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ย
ก็สู้ตายอ่ะ เฮ้ยหนัก
โหไม่ต้องคิด
คอ
โห ยอดเลยเว้ย
เปิดมาตูม มึงอ่ะ
ไปครับ
โหหนัก หมอบเลย
A few moments later.
มาตูมเปิดโคตรนานเลย5 นาที10
ป้าบ
นาทีคิด กูหลับแล้วเสร็จแล้วปลุกกูด้วย กูมานะเสร็จแล้วเรียกกูด้วย
อ่ะไปไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
ฝากด้วย
3 days later.
อ๋อยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
ยัง
โอ้โห
ป่านนี้น่าจะดูเดือด
เฮ้ย ยังไม่เล่นอีกเหรอเนี่ย
ยัง
กูกลับบ้านก่อนได้ปะ
ไม่ได้ดิคุณอยู่ในเกม
ขอครับ
โบ ออินครับ
เอาเองครับ
เอ้ยโอ้นานไป
อร่อยไหมครับ
จะได้
2,000 years later.
อะไรวะเนี่ย3เหรอ
เมื่อยหลังเมื่อยหลังนานไปแล้ว คิดอะไรนี่ ตังเป็นไงบ้าง
อุ้ยเล่นตั้งทีจะลงโลงแล้วลูก
หมอบ
ไอ้กุ้ย
หมอบ
มึงคิดมา30-40 ปีมึงหมอบโอ
มึงหมอบโอ้
ไอ้กุ้ยกูจะตายกันอยู่แล้ว
ยหลังงอหลังเคล็ดมาแล้วกูเอ้ยโอ้ยตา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 ย หมอบ ตอน พูดมาก นะครับคุณตัง
หมอบ
ครับผม
กูไม่ได้เล่นชั่วโมงกูวิ่งกูนั่งมา2 ชั่วโมงแล้วนะกูหมอบมาทั้งวันอ่ะวันนี้กูหมอบ2 ชั่วโมงเล่นกันอยู่2 คน กูไม่เล่นสักตาเสียเวลาชิบหายนะดูเด็เบคกันอีกแล้วกูไม่ได้เล่นเลย
คอครับ
ไอ้ตูมว่านกูไปกินก๋วยเตี๋ยวเว้ย
อร่อยไหม
โคตรอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือข้างบ้านกูเส้นเล็กนี่อย่างนุ่มเลยอะไรอะ แม่มห้ากูว่ามันต้องมีอ่ะมีไพ่ใหญ่แล้วแหละกูว่าจังหวะเนี้ย
ใครมี
ไอ้แบงค์อ่ะมัน bet ก่อนไงกุ้ยคอ กูว่าพี่กุ้ยหลุนฝาดมึงเชื่อกูปะ หลุนฝาดนะยัดกันแล้ว หลุนฝาดอย่างเงี้ยสภาพเนี้ยไม่หลุนก็คู่แหม่มาเต็มที่วันนั้นมึงไปกินได้เป็นไงวะ
ไม่อร่อยเลยเพื่อน
ใช่ปะพิซซ่าที่สั่งไม่อร่อยกูว่ามีตองแล้วแหละสภาพเนี้ยไอ้แบงค์ตองแล้วแหละมันมาแบบ99อะไรอย่างเงี้ย
กูว่ากูพอแล้ว มึงจะพูดได้ไงเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
กูตั้งใจฟังมึงนานแล้วตัง
กูพูดไปเรื่อยอ่ะกูก็เล่นไปดิ
เราตั้งใจเล่นอยู่ตั้งนานดูมันพูดไม่หยุดเลยพี่
กูเล่นไอ้ตูมกูคุยไอ้ตูม
ขนาดกลัวหูฟังอุดหูแล้วมึงยังไม่หยุดพูด
กูผิดแต่เนี้ย
ไปมึงออกไปมึงออกไปตีกูข้างนอกไป
กูผิดอีกโอ้โหอะไรวะ
มึงออกไปตีกูข้างนอกเจอกันหน้าปากซอย
อะไรกูผิดแต่เนี้ย
ผิดดิกูตั้งใจเล่นอยู่
ตอนทิวซีนหนึ่ง
เบส
แน่ใจเหรอ
ก็ไหวอยู่
ก็ไปดู
ใจไม่ได้
ใจไม่ได้ออกมา เช็ค
เอ้ยเอ้ยใจร้อนนะเราน่ะเบส
คอ
เฮ้ย ลุ้นปะเนี่ย
ไม่รู้ pocket
จริงอ่ะ
เสร็จแล้ว
ห้าเหรอ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอไม่เร็วยังไง
เสร็จ
เสร็จแล้วเหรอ
จบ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 
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
แค่นี้พอแค่นี้พอชิวๆ
ว่าแม่งลุ้นว่ะ
ผมไม่บัฟมึงอยู่แล้ว
ลุ้นฝัดลุ้นสเตทลุ้นฝัดอะไรอย่างเงี้ย เท่าไหร่อ่ะ
หลายเหรียญอยู่
เอาอิน
เฮ้ย
มันลุ้นอยู่แล้ว
นักลุ้นเลยเหรอ
มันลุ้น
มั่นใจ
คอ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณชัวร์นะ
ไอ้มึงตามมาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ผู้สองตามขนาดนี้เลย รีบายครับ
โอเค ซีนสอง
เดี๋ยวทิ้วเดี๋ยวเพื่อน
เบส
เอ้ย เอาว่ะ
หมอบให้สงสารมึง
เฮ้ยคุณแบงค์หมอบแหละตอนนี้
เอามึงเจ็บมึงเจ็บมันไม่ขำว่ะมันไม่ขำแล้วว่ะ มันไม่ค่อยขำว่ะ
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำให้นะ
ถ้ากูเอาอินเลยกูเอาแค่นี้แหละ กูเอาแค่นี้แหละ
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
พี่กุยแม่ตามเหรอพี่แม่ตามเหรอซัดแม่งเลย
เป็นไร เป็นไรเนี่ย พี่
จะเลิกเหรอ รีบเหรอ
โจการ์ดโจการ์ด
ใหญ่
ไอ้นี่กูควีนดอสเตทเหรอ ไอ้ตังเซ็ตคิงเฮ้
ไอ้ตูมอย่านะเมื่อกี้ก็ทิ้งแล้วนะ เฮ้ย โอ้ย แม่งโดนอีกแล้ว
รวยเลย
อุตส่าห์ตองคิงแล้วเนี่ย
รวย
พี่น่าเกลียดไปปะวะ
พี่ลุ้นอะไรของพี่วะ
รวยเลย
เบาเบาเบาใจเย็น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 
รีบายครับ
ไม่ก็พี่กุ้ยเขาจะกลับบ้านแล้ว
ใจเย็นใจเย็น พี่ มันสองใบแล้วนะโดนไปสองรอบแล้วนะ
ไม่พี่กุ้ยเขาจะกลับบ้านแล้วไงมึง
rebuy rebuy
ซีน3
ทิวทิวเพื่อนทิว
แนวหน้า
อ่ะกูขอกูไม่ bet กูไม่ bet แล้ว
ได้
bet แล้วโดน
ชิวๆเอ้ามีคนเล่นด้วยว่ะมีคน re-raise ว่ะ
เอาอีกเลย
เฮ้ย
กูวัดแล้ว
มึงอารมณ์นี่
กูไพ่ดีพวกมึงกับไพ่ไม่ดี
อ่ะกูคืนให้แล้วกันนะไป กูมีเอ็ด
โอ้โห
เอามาที่กูสวยกว่าเยอะ
โชว์ดิ
โอ้โหโอ้โห
คิงแมม ตูมดีๆนะเพื่อน
ไป
กูโดนไปสองรอบแล้วนะ
กูเอ็ดตูม ไอ้กูก็ใหญ่อ่ะ ไอ้เหี้ย
เอามาดิ
ผมดอฝัดเอ็ดไง
ตูมอย่าบายท้ายนะตูม
โพดำโพดำ
โอเค
โพดำ โพดำ
ตูมอะไรเนี่ยโอ้โหกูสามรอบแล้วเนี่ยวันนี้โอ้พวกมึงแม่งนักลุ้นว่ะ เล่นที่อะไรก็โดนวันนี้คุยเลยวะเนี่ย
กูก็ทำ กูก็ทำปกติ
กูไม่เล่นกับพวกมึงแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยไปไหน ตอน มือใหม่
ตาใครอะพี่ผมมือใหม่ทีครับโทษที
ตาน้องแหละ
เอา
สมอ
ครับสมอเหรียญไหนพี่โทษทีผมมือใหม่มือใหม่
เอาส่ง
ดูเนี่ยดูเดี๋ยวเขาลงชิป
มือใหม่ อ๋อ โอเคโอเคเหรียญเดียวพี่โทษทีเป็น
เป็นไหมเนี่ยเราอ่ะ ออกว่า
มือใหม่ครับโทษทีโทษทีโทษที
เน็ต
แป๊บนึงนะพี่มันพื้นที่ไม่มีให้ลุ้นเลยอะ
วางชิปเกินเส้นมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยเอาอินเหรอ
เปล่าครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงเลื่อนมานอกแค่น่ะ
ไม่คือเราเกินลงเส้นไปเท่าไหร่คือลงเงินเท่านั้นนะอันนี้คือ
เอ้ยพี่ผมขอโทษจริงๆพี่ขอโทษจริงคือไม่ได้ตั้งใจครับ
โอ้
เฮ้ยผมมือใหม่ผมมือใหม่ผมบอกเขาแต่แรกแล้วผมมือใหม่พี่
เล่นเป็นเนี่ย ผมเบสไปแล้วด้วยแล้วคุณมายื่นอย่างนี้โอ้โหผมแม่งเซ็งว่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับ
เฮ้ยพี่ผมมาต่างจังหวัดพี่ขอโทษจริง
อ๋อมือใหม่น้องคือมือใหม่
อย่าอีกแล้วกัน
ขอโอกาสหน่อยพี่
เสียลมเลย อ่ะตาเราอ่ะ ไอ้น้องตาเราอ่ะ
น้องครับ
ครับ
พี่กุ้ยอ่ะ
ขอครับ
เฮ้ยพี่แบบแป๊บนึงพี่ผม
ซุปเปอร์
bet 5,000นะ
เอาเราลงเหรียญเดียวลงเหรียญเดียวคือคอแล้ว
อ้าวใช่ลงเหรียญเดียว
เอ้าเฮ้ยผมไม่รู้จริงๆแล้วอย่างนี้ยังไงอ่ะ
แล้วมันจะต้องเล่นตามเกมอ่ะน้องมันของคอแล้วอ่ะ
มันต้องกลายเป็นคอนะเนี่ย
เออพี่โทษทีโทษทีผมไม่รู้จริงมือใหม่มือใหม่มือใหม่
โอ้โหน้อง เล่นไม่เป็นน่ะ
รู้เลย
พี่โทษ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 
ไพ่ดีใช่ไหม
พี่โทษโทษโทษ
โอ้เสียลมเลยเล่นไม่เป็นน่ะเราอ่ะ
ไพ่ดีใช่ไหม
ไม่คนเรามันก็มีครั้งแรกว่าวะพี่
ตาเราอ่ะสมอบายอ่ะ เฮ้ยน้องพี่ขอโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยองอะไรลงเนี่ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เป็นไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่ไม่พี่ด่าผมขนาดนี้คือแม่ผมไม่เคยด่าผมขนาดนี้เลยคือผม
เป็นไร
เมื่อกี้เจ้าเมื่อกี้องค์อะไรเข้าองค์ชาติลงปะเนี่ย
แค่มือใหม่ ไม่ใช่แค่จะเบสเฉยๆพี่จะเบส
สั่น
อ๋อโห
เฉย
เฮ้ย
ตกใจหมดพี่นึกว่าเจ้าเข้าพี่กลัวผีดิพี่ตกใจเนี่ย
ๆใช่
ไปดี
ให้ดี
โอ้ยงี้บอกเลย
ไปดีแล้วทำโลกเลย
ครับ
ให้ดีสั่นขนาดนี้ให้ดี
เอาคือที่ผมกินแล้วเหรอพี่
แดกแล้ว
ฮะ
น้องสั่นพี่กลัว
ไม่คือ แล้วไงแล้วผมก็กินเลย
เอาไปเลย
ไม่คือถ้าพี่เจ๋งที่ไปเจอผมที่อื่นก็ได้
เอาก็มาดิเวน
ก็ผมบอกผมเล่นไม่เป็นอ่ะพี่เป็นใครวะเฮ้ย
เฮ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ฮะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
พี่เป็นใคร
พี่ขอโทษไง
พี่ไม่รู้
พี่ก็มือใหม่พี่ก็มือใหม่เหมือนกัน
พี่
พี่ขอโทษ แค่นี้ที่แต่งมาทั้งวันแค่นี้มึงแต่งกูมาครึ่งชั่วโมงมึงถ่ายแค่นี้มึงแต่งพวกกูครึ่งชั่วโมงมึงถ่ายกู30 วิ ไอ้แชมป์ โอ้โหไอ้แชมป์เอ้ย
ตอนพูดมาก
หมอบไพ่ไม่ค่อยดีเลยว่ะตูมเล่นมาชั่วโมงแล้วไพ่แบบไม่เข้าเลย
เหรอ
ปล่อยเล่นสองคนตลอดชั่วโมงหนึ่งเล่นอยู่สองคนกูไม่ได้เล่นเลย
เหรอ
เนี่ยเบเกอร์อีกแหละ
ก็มึงเล่นไม่ดี
กูอยากลงไปเล่นด้วยไม่ได้เล่นไอ้แบงค์แม่งไพ่อย่างนี้นะกูว่าแบบไพ่ใหญ่
อันนี้มันลงมาอยู่แล้วไม่เอาวะ
แบงค์เอ๋อปะเนี่ย
ไม่เหมือนมันอีกชั้นยังไง
เอ๋อปะเนี่ย
ตอน พูดมาก
โหนั่งมาชั่วโมงกูไม่ได้เล่นสักตาเลยแม่งเล่นกันอยู่สองคน
หมอบไปแล้ว หมอบตลอดเลยวะ
ไพ่ไม่ดีเลยวันเนี้ยเอาจริง
เอาแล้ว
มึงอย่าหลุดดิ
มึง อย่านี้ดิท่านไอ้
ไอ้เหี้ยมึงหลุด
ไอ้สัตว์
เหี้ย
อ่ะ
อันนึงเป็นตื่นเลย
ตอน พูดมากครับ
ทั้งวันกูหมอบทั้งวัน
ไอ้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ยกกองไอ้ถ่ายไม่ได้
กดจอเหี้ย ยกของ
ยกกองถ่ายไม่ได้แล้ว
ไอ้สัส ตอน พูดมาก
หมอบ
หมดไปเหรอ
ทั้งวันกูหมอบเป็นรอดอเลยเนี่ย กูนึกว่ากูเกณฑ์ทหาร
สู้ๆมั้ง
ไพ่ไม่ได้เล่นชั่วโมงกูไม่ได้แล้วตาเลยนะ
เอ้า ทำไงได้ล่ะ
เล่นกันสองคน เบสก็อยู่สองคนอ่ะมึงดูดิกูได้เล่นไหม เหี้ยนี่ โอ้
ไอ้เหี้ย
โหด้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ยกกองไม่ได้แล้วไอ้สัตว์กลับบ้าน
ไอ้เหี้ยไม่ได้เนี่ย ไอ้เหี้ย
ไอ้บอลเราเข้าแทงกูอ่ะซีนี่กูไม่ปล่อยจริงไอ้เหี้ยตากแม่งงาสัตว์
มา